ถ้าเราเข้าใจตามหลักเหตุผลเนี่ย ธรรมะพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ยากมันเป็นลักษณะของการใช้ชีวิตอย่างพวกเราเนี่ยมางานศพกันเนาะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วเป็นวันฌาปนกิจแล้วเป็นวันเผาศพ เราได้ยินได้ฟังกุศลธรรมมาก็หลายวันเนาะวันนี้ทุกคนได้ยินหมดกุศลธรรมา อกุศลธรรมา กุศลธรรมาคือธรรมฝ่ายกุศล อกุศลธรรมาคือธรรมฝ่ายอกุศล พวกเราเนี่ยมันจะมีอยู่สองตัวคือตัวเลว กับตัวดีดีกับเลวตรงกันข้ามกันไอ้ที่ดีเนี่ยเรียกว่ากุศล ไอ้ที่เลวเนี่ยเรียกว่าอกุศล เพราะฉะนั้นกุศลธรรมาอกุศลธรรมาเนี่ยบทสวดที่เราฟังอยู่ทุกวันเนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องกุศลกับอกุศลล้วนๆให้เราเนี่ยพยายามมีความสำรวมระวัง อย่าไปทำเหตุปัจจัยไปทำในสิ่งที่เป็นอกุศล ให้ทำในฝ่ายกุศลเป็นหลัก เพราะฉะนั้นขอให้วันนี้เนี่ยพวกเราตั้งใจในการฟังธรรม จะมีประโยชน์กับพวกเรากันเอง ในการที่ มีคนตายเป็นเหตุพุทธเจ้าบอกว่าการเกิดการแก่การเจ็บการตายเนี่ยเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นในโลก พวกเราทุกคนเนี่ยไม่สามารถหนีจากความตาย ในชีวิตเนี้ยไปได้ วันนี้คนที่นอนตายอยู่ในโลงศพเนี่ย ก็เป็นเจ้าของงานศพใช่ไหม เป็นผู้วายชน แต่พวกเราทุกคนเนี่ยวันหนึ่งข้างหน้าก็นอนแบบเดียวกันเนี่ยมองไปที่โลงศพ วันหนึ่งข้างหน้าเราก็ต้องนอนแบบเดียวกันแบบนี้นะ จะตายก่อนตายหลังสุดท้ายก็ตายด้วยกันทั้งสิ้นไม่มีใครรอดพ้นจากความตายได้ เพราะฉะนั้นพระเจ้าเลยสอนให้เราฝึกมรณานุสติคืออะไรรอคอยการตาย พวกเราเนี่ยต้องฝึกในการรอคอยการตายเสมอ การเกิดการแก่การเจ็บการตายมันมากันทุกคน บางคนเนี่ยเคยเฉียดความตายมาแล้วแต่ยังไม่ตายเหมือนความตายมันให้โอกาสนะมาทำดีหน่อย บางคนก็ยังทำชั่วอยู่นะยังทำเร็วทำชั่วอยู่บางคนเนี่ยก็เห็นโทษของการทำเร็วทำชั่วแล้วก็หันตัวพลิกตัวกลับมาทำความดี ให้มากยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นเวลาคนตายแล้วเนี่ยจึงเป็นโอกาสดีต่อการพิจารณาความตายเป็นอารมณ์ของตัวเราเอง พระเจ้าเลยสอนให้เราพิจารณาความตายอย่ากลัวต่อความตายระลึกถึงความตายอยู่เป็นประจำตั้งใจในการคิดความตายอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ถ้ามีโอกาสวันนี้พูดตั้งแต่ตอนต้นเลยเดี๋ยวตอนเผาศพเนี่ย ถ้ามีโอกาส ถ้าเขามีการเปิดโลงศพ แล้วสามารถเข้าไปดูได้ลองเข้าไปดูหน่อย ว่าเวลาคนตายเนี่ยสภาพเป็นยังไงลองเอานิ้วจิ้มดู จิ้มหน้าตัวเองก็ได้จิ้มตัวเราเองนิ่มใช่ไหมแล้วตอนเปิดโลงศพลองเอามือจิ้มศพดู ว่านิ่มหรือแข็ง ลองจับดูนั่นแหละเวลาตายแล้วเป็นเหมือนกันทุกคนคือสภาพมันจะแข็งๆเป็นก้อนๆนั่นแหละเรียกว่าธาตุดิน สภาพเราทุกคนเนี่ยเกิดขึ้นจากธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเป็นธาตุตามธรรมชาติ แต่ตอนนี้เราไม่ยอมรับหรอกว่าเราเนี่ย เกิดจากธาตุดินน้ำไฟลม4ตัว เราไม่ยอมรับเพราะเรายังไม่เห็นในเรื่องพวกนี้ วิธีการเห็นง่ายที่สุดคืออะไรเห็นคนที่ตายแล้ว คนตายแล้วเนี่ยจะคืนกลับสู่สภาพเดิมหมดดินน้ำไฟลมเนี่ยจะแตกออกจากกันเรียกว่ากายแตก อาการกายแตกเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเจนเลยเรียกว่าวิญญาณออกจากกายใช่ไหม ร่างกายเนี่ย จะเริ่มแตกทำลายจะเริ่มเสื่อมสลาย แต่เราไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะทุกวันนี้ก็ฉีดฟอร์มาลีนใช่ไหมเราก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นว่าเวลาคนตายจริงๆเนี่ยถ้าร่างกายจริงๆแล้วเนี่ยปล่อยตามธรรมชาติเนี่ยมันจะเริ่มเน่าเริ่มเฟะ เริ่มมีหนอนไชเริ่มมีกลิ่นเหม็นใช่ไหมนั่นคือลักษณะของการตายจริงๆในปัจจุบัน แต่ปัจจุบันขณะเนี่ยมันมีสารเคมีที่เรียกว่าฟอร์มาลีนรักษาสภาพศพ เราเลยไม่เห็นสภาพศพจริงว่าเวลาศพตายแล้วเนี่ยร่างกายเราที่วันหนึ่งเราจะตายเนี่ย มันจะเน่าเฟะยังไง มันจะมีหนอนไชยังไงมันจะมีกลิ่นเหม็นยังไง มันจะมีความไม่สวยไม่งามยังไง ทีนี้อาจารย์ลองพาพวกเราจินตนาการว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยสามีภรรยาหรือบุตรธิดาเราเนี่ยเกิดตายขึ้นมา เราจะเสียใจใช่ไหมเพราะว่าพลัดพรากผิดหวังจากคนที่เรารัก คำถามคือถ้าตายเป็นศพตอนมีชีวิตรักกันดีใช่ไหม จะไปไหนด้วยกันก็ได้นั่งรถนั่งลาไปที่ไหนด้วยกันก็ได้ นอนด้วยกันกอดรัดฟัดจูบกันเพราะเป็นสามีภรรยาของเรารักกันมากคำถามคือเวลาตายจะยังกอดอยู่ไหม เวลาตายแล้วถ้าเป็นศพขึ้นอืดจะยังกอดลงอยู่ไหม เรารักในความสวยงามมากถ้าวันหนึ่งขึ้นอืดน้ำเหลืองไหลน้ำเหลืองน้ำมูดน้ำคูดไหลน้ำเลือดไหลจะยังกอดลงอยู่ไหมก็คงกอดไม่ลงนั่นแหละสภาพของความตาย พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราพิจารณาความตายอยู่ในปัจจุบันขณะว่าเฮ้ยคนที่นอนอยู่ข้างเราเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากซากศพ แต่แค่วันนี้มันยังมีความสวยงามอยู่ แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นซากศพตายเก่าๆแล้วเนี่ยเริ่มเน่าเริ่มขึ้นอืดตาเริ่มทะลักถลนปากเริ่มเบินลิ้นลูกจุกลิ้นเนี่ยเริ่มจุกปากคำถามคือเราจะยังพอใจในความสวยความงามนั้นอยู่ไหม คงไม่มีใครพอใจในความสวยความงามนั้นถูกปะ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าให้เราพิจารณาตามความเป็นจริงว่าเวลาเราตาย มันก็เหมือนคนที่นอนอยู่ในโลงศพ อาการเดียวกันแบบเดียวกันตายเหมือนกันติดในโลงศพเหมือนกัน แล้ววันหนึ่งข้างหน้าเราก็จะเน่าเปื่อยเสื่อมสลายแตกทำลายไปได้เหมือนกันหมดนั่นคือลักษณะของการตายพระพุทธเจ้าให้เราพิจารณาแบบนี้ เป็นประจำในชีวิตว่าเฮ้ยวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเราทำทุกอย่างในชีวิตเราเราเดินสู่ความตายหมดนะ เราจะทำโกบโกยเข้ามาแค่ไหนก็ตามสะสมเงินทองมากแค่ไหนก็ตามอยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีชื่อเสียงมากแค่ไหนก็ตามสุดท้ายแล้วมันจะเดินสู่ความตายนะ สะสมมากแค่ไหนก็ตามอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากร่ำรวยอยากประสบความสำเร็จเหนื่อยยากลำบาก มากแค่ไหนก็ตามสุดท้ายเดินสู่ความเสื่อมนะเสื่อมคือความตาย พระเจ้าเลยบอกว่าเฮ้ยอย่าไปขวนขวายอะไรกันเยอะแยะมัวแต่ไปกอบโกยเข้ามาสุดท้ายตายก่อนที่จะประสบความสำเร็จสุดท้ายเหนื่อยเปล่ากับสิ่งที่ตัวเองกอบโกยเข้ามา ดังนั้นพระเจ้าเลยสอนว่าอะไรให้มีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ ยอมรับตามความเป็นจริงทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้นส่วนที่เหลือให้เดินตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอย่าไปยินดียินร้ายว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นของเราไปตลอดสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะต้องตามพอใจของเราตลอดต้องเป็นไปตามความพอใจของเราเสมอเราไปยึดมั่นถือมั่นแบบนั้นไม่ได้ ทีนี้พระพุทธเจ้าสอนวิธีการปฏิบัติ เวลาเราพิจารณาถึงความตายเป็นอารมณ์หรือเราพิจารณาคนตายว่าเราต้องตายแน่นอนทีนี้เราจะมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะยังไง วิธีการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะคืออะไร รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ในปัจจุบันว่าปัจจุบันเราเนี่ยเราทำอะไรอยู่มีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวมากน้อยขนาดไหน วิธีการมีสติคืออะไร ในขณะนั้นเรากำลังทำกิจการงานอะไรอยู่ให้เรารู้เนื้อรู้ตัวกับการทำงานในกิจการงานนั้นเช่นเรากำลังกวาดบ้านรู้ว่ากวาดบ้านเรากำลังยืนเดินนั่งนอนให้รู้ว่ายืนเดินนั่งนอนนั่นเรียกว่าการเจริญสติ และในระหว่างที่เรากำลังเจริญสติอยู่เนี่ยให้เราระลึกนึกถึงในใจเสมอว่าเฮ้ยเรากำลังกวาดบ้านอยู่เนี่ยเราตายขณะนี้ก็ได้นะ เรากำลังขับรถอยู่เราขับรถชนตายก็ได้นะหมายถึงตัวเราตายนะไม่ใช่คนอื่นตายนะ ความตายเนี่ยมันง่ายมากและความตายเนี่ยมันแน่นอน ตอนนี้คนที่นอนอยู่ในโลงศพเนี่ยแน่นอนแล้วในความตายแม้ในชีวิตหนึ่งเนี่ยอาจารย์ฟังมาว่าเขาเนี่ยรอดตายเฉียดตายมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ตายแต่ครั้งนี้รอดไหมไม่รอดนั่นหมายความว่าอะไรเมื่อความตายเนี่ยเดินไปเยือนใครแล้วไม่มีใครสามารถหนีพ้นจากความตายได้ ไม่มีใครหนีพ้นจากความเสื่อมได้แต่ทุกวันนี้เรายอมรับความตายไหมยังไม่ยอมรับความตายทุกวันนี้ยอมรับความเสื่อมไหมยังไม่ยอมรับความเสื่อม คำถามคือการตายของเราเราจะรู้ได้ไงว่าคติที่ไปของเราเนี่ยเราจะไปเกิดไปตายตรงไหนรู้ยัง ยังไม่รู้ทุกวันนี้เนี่ยนั่งเสนอหน้ากันอยู่ฟังธรรมเนี่ยลองจินตนาการสิถ้าตายแล้วเนี่ย จะไปเกิดตรงไหน รู้ไหมไม่รู้ไหนใครอยากไปนรกขอดูหน้าใครจะไปนรกมีไหม ไม่มีอ่ะทำไมไม่มีใครไปเลยอ่ะแต่รู้ไหมว่าไม่ไปก็ไปได้นะไม่อยากแค่ไหนแต่ถ้าทำเร็วทำชั่วยังไงก็ได้ไป นรกเนี่ยไม่ต้องอยากก็ไปง่ายมาก ไม่ต้องอาศัยความอยากไม่ต้องวิ่งเต้นไม่ต้องเสียเงินเสียทองในการไปนรก ยังไงก็ไปแน่นอนถ้าทำเร็วทำชั่วคิดเร็วคิดชั่ว นี่อย่างที่หนึ่ง ใครอยากไปเกิดเป็นหมาไหม ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นหมามีใครอยากเป็นไหมก็คงไม่มีใครอยากเป็น ไปเกิดเป็นเปรตมีใครอยากเป็นไหม เนี่ยขณะที่อาจารย์นั่งพูดทำอยู่เนี่ย ไม่สำรวมระวังอินทรีย์ทวารตัวเองเนี่ย เราคุยจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กนี่ระวังนะไปเกิดเป็นเปรตนะ แล้วใครคุยเก่งๆเดี๋ยวมึงเจอกระโถนกูนะบอกกูคุยยังนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังธรรมเราต้องสำรวมระวังอินทรีย์ทวารตั้งใจในการฟังธรรม เป็นโอกาสดีกับตัวเราเองนะ เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจฟังแต่มนุษย์กับเทวดาเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเกิดยาก เกิดยากมากเพราะฉะนั้นห้าคติที่ไปเมื่อเราตายแล้วจะไปเกิดตรงไหนได้บ้างนรกสัตว์เดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดา นี่คือห้าคติที่ไปของสัตว์เวลาเราตายแล้วเนี่ยเราไปเกิดเป็น สัตว์นรกก็ได้ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ไปเกิดเป็นเปรตก็ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งก็ได้หรือไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้ คำถามคืออะไรเป็นคุณธรรมจริยธรรม ในการที่ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตกันปัจจุบันเนี่ยจะทำให้เกิดเหตุปัจจัย ในการที่ทำให้เราเนี่ยไปเกิดใน5คติ3คติด้านล่างนรกเดรัจฉานเปรต คิดว่าคงไม่มีใครอยากไป2คติด้านบนคือมนุษย์กับเทวดาคิดว่าหลายคนอยากไป ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ความอยากเนี่ยไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลในการที่ทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย แต่การลงมือกระทำตามเหตุตามปัจจัยจะเป็นเหตุที่เรารอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ เราไปนั่งอ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำพิธีอาบน้ำมนต์คิดว่ารอดไหม ไม่รอดนรกนะยังไม่รอดเดรัจฉานนะยังไม่รอดเปรตนะ วิธีการจะรอดได้คืออะไรต้องมีสติสัมปชัญญะในการฝึกสร้างกุศล การฝึกสร้างกุศลคืออะไรพระพุทธเจ้าตรัส3อย่างศีลสมาธิปัญญา3อย่างนี้เป็นการสร้างฝ่ายกุศล ถ้าเราสามารถทำศีลสมาธิปัญญาถ้าพูดง่ายๆในฐานะฆราวาส ในฐานะพวกเราเนี่ยทำอะไรง่ายสุด3อย่างทาน ศีล ภาวนา ทานคืออะไรทานคือการให้ เราเคยทำบุญกันไหม เราทำบุญกันเป็นประจำนั่นแหละเรียกว่าทาน ให้ข้าวหมาก็เรียกว่าทานซื้อข้าวให้เพื่อนก็เรียกว่าทานถวายสังฆทานก็เรียกว่าทาน ไปทำบุญตามวัดต่างๆหย่อนเงินใส่ตู้ก็เรียกว่าทาน เนี่ยในฐานะพวกเราเป็นฆราวาสเนี่ยเรียกว่าทานคือการให้ ให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคให้ชีวิต ให้ประโยชน์สุขแก่บุคคลอื่นเรียกว่าการให้ทานทั้งสิ้นในฐานะพวกเราอย่าลืมให้ทานกัน แต่เหนือกว่าทานเรียกว่าอะไรจาคะ จาคะคืออะไรการสละจาคะละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทิน ไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา เนี่ยเหนือกว่าการให้ทานปกติเราทำบุญใส่บาตรเนี่ยการให้ทานถวายเงินใส่ซองเนี่ยอย่างในงานบุญงานกุศลที่เราทำงานจัดงานศพกันทุกวันเนี่ย เราถวายทอดผ้าบังสุกุลถวายสังฆทานใส่ซองถวายพระเลี้ยงกระเพาะปลาเลี้ยงข้าวต้มในงานศพเนี่ยเรียกว่าการให้ทานทั้งสิ้นการให้ทานคือการให้ให้ทุกอย่างเรียกว่าการให้หมด แต่อยากให้เราได้ผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่กว่านั้นนะอยากได้ผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่กว่านั้นต้องเป็นการให้ทานโดยไม่ต้องหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา เพราะฉะนั้นเวลาเราจัดงานแบบนี้เป็นงานบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งเลยแต่เวลาเราให้ทานเราหวังผลนะ บางคนเนี่ยให้ข้าวให้น้ำแขกที่มาแต่หวังอะไรหวังสอบนี่เรียกว่าอะไรหวังผลแล้วหวังผลจะมีผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำทานถ้าเราหวังผลเช่นเฮ้ยเราใส่บาตรเราหวังไปเกิดเป็นเทวดาเราใส่บาตรเราหวังรวยเราใส่บาตรเราหวังว่าชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองเราใส่บาตรทำบุญถวายสังฆทานเราหวังว่าจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง อันนี้เรียกว่าการให้ทานโดยการหวังผล ถ้ายังหวังผลแบบนี้อยู่มีแต่ผลไม่ได้อานิสงส์ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีอานิสงส์ในการทำบุญเราจะได้ผลน้อยมาก ไม่สามารถพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายหรือความทุกข์ได้เพราะอะไรเพราะเรายังหวังผลอยู่ วิธีการคืออะไรเวลาให้ไม่ต้องอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาจะมีผลใหญ่จะมีอานิสงส์ใหญ่ แล้วเวลาให้แล้วไม่หวังผลมันจะไม่ผิดหวัง จำไว้ทุกครั้งที่เราให้ใครแล้วเราหวังผลเราจะผิดหวังจากการคาดหวังสิ่งนั้นเสมอเพราะอะไรเพราะไม่มีใครสามารถเป็นไปตามความพอใจของเราได้ทุกเรื่อง มีไหมให้ใครให้ไปแล้วแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาเกิดทำไม่ดีกับเราเราจะเสียใจไหมเสียใจเพราะเราอะไรเราไปคาดหวังว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเราให้เขาเขาต้องให้กลับคืนตอบแทนกลับมาทุกข์ใจไหมทุกข์ใจเวลาเขาที่ไม่ดีกลับคืนกับเรา นี่เรื่องการให้ทานในฐานะฆราวาสเราทำทานให้ได้ ตัวที่สองคือศีล เราต้องรักษาศีล ในฐานะฆราวาสศีลอะไรที่เราต้องรักษาศีลห้า ศีลห้ามีอะไรบ้างละเว้นจากการฆ่าสัตว์เราเนี่ยรับศีลกันไปประจำเลยเคยรู้ไหมว่าศีลมีอะไรบ้าง ไปขอศีลกันพระก็ให้ศีลปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาณฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเรารับกันเป็นประจำเลย แต่คำถามคือรู้ไหมว่าศีลห้าที่เรารับกันเนี่ยมันคืออะไร ศีลห้าข้อง่ายๆห้าอย่างหนึ่งละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ละเว้นจากการมีฝ่ามืออันชุ่มด้วยโลหิตในการไปทำลายชีวิตของสัตว์หรือการเบียดเบียนเดือดร้อนให้สัตว์ได้ยาก พูดง่ายๆคืออะไรละเว้นจากการฆ่า ทุกวันนี้เราละเว้นจากการฆ่าสัตว์ได้หรือยังถ้ายังเราต้องเริ่มต้นจากการละเว้นจากการฆ่าสัตว์ให้ได้ นี่คือตัวแรกใครละได้โอกาสรอดจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยมีโอกาสสูงมาก ตัวที่สองละเว้นจากการลักทรัพย์ การลักทรัพย์คืออะไรการขโมยไปเอาของของคนที่เขามีเจ้าของแล้วไปเอามาเป็นของเราไปเอาทรัพย์ที่เขามีเจ้าของมาเป็นของเราเอาทรัพย์ที่เขาไม่ได้ให้มาเป็นของเรานั่นเรียกว่าการลักทรัพย์หรือการลักขโมย ตัวที่สามการประพฤติผิดในกาม ประพฤติผิดในกามคืออะไรไปเอาของของคนที่เขามีเจ้าของแล้วมาเป็นของเราเช่นไปเอาสามีภรรยาของเขามาเป็นของเรา นี่เรียกว่าการประพฤติผิดในกาม การประพฤติผิดในกามหรือการประพฤติผิดศีลข้อสามมีอะไรอีกมันลึกลงไปกว่านั้นคืออะไรการไปเอาไปพราก คนที่เขามีพ่อมีแม่มีผู้ปกครองแล้วไม่ขออนุญาตเขาเอามาเป็นของเราเองนี่ก็ผิดศีลข้อสามด้วยเหมือนกัน นี่เรียกว่าล่วงละเมิดต่อผู้ปกครองเขาเพราะเขามีเจ้าของคือพ่อคือแม่เขา เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้พยายามหลีกเลี่ยงจะคบใครพยายามพาไปเจอพ่อเจอแม่เขาด้วยพยายามให้เขาเนี่ยแนะนำพ่อแม่เรารู้จักว่าเรากำลังคบกันอยู่จะได้หลีกเลี่ยงจากการประพฤติผิดศีลข้อสาม ศีลข้อสี่คืออะไรการพูดโกหก พูดให้ผิดจากความจริง นี่ พูดให้ผิดต่อโลกอะไรก็ตามที่เป็นการพูดผิดต่อโลกเช่นอะไรเขาเนี่ยมีความจริงเรื่องหนึ่งแต่เรากลับไปบิดเบือนว่าไม่จริงหรอกเป็นอย่างนี้ถูกกว่านี่เรียกว่าพูดผิดจากความจริงโกหก เมียถามว่าซ่อนเงินไว้ไหมผัวตอบว่าไม่ได้ซ่อนอ่ะซ่อนหรือเปล่าไม่ได้ซ่อนมึงซ่อนกูมั่นใจว่ามึงซ่อนกูไม่ได้ซ่อนนี่โกหกเห็นไหมแต่ความเป็นจริงซ่อนไหมซ่อนเห็นไหมนี่แล้วสุดท้ายเป็นไงนี่คือผลจากการโกหกเมียจับได้ ก็โดนเมียด่าโดนยึดเงินนี่คือผลจากการกระทำนี่คือการพูดโกหกสุดท้ายคือการดื่มสุราของมึนเมาอันเป็นเหตุให้เกิดการขาดสตินำไปสู่ความประมาท ความประมาทนำไปสู่ความตายเพราะฉะนั้น ศีลห้าข้อเราต้องรักษาให้ได้ในฐานะฆราวาสของห้าข้อ